สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่นะครับของวันที่ 7 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนี้ก็คือเลขจากเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะฮานอยพิเศษนี้จะออกเวลา 5 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่กดติดตามก็กดติดตามได้นะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ เห็นไหม ID ไลน์ของอาจารย์ ID ไลน์ของอาจารย์ 0981345285 นะครับ ID ไลน์นะใครจะสอบถามอะไรก็แอดไปนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขนะครับแนวทางก็จะตามนี้เลยนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับ เด่นนะครับเด่นนะ เด่นนะครับ เด่นนะครับ3 4 5นะครับ3 4 5นะครับ เน้นที่3 4เน้นที่5นะครับประมาณนี้นะครับ3 4 5จะกลับคู่กับ7 8 9 10 11นะครับ7 8 9 10 11นะครับ7 8 9 10 11เน้นที่5ก็5ก่อนนะครับ5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5ใครชอบก็จัดไปนะครับส่วน4นะครับ4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4นะครับตัวรองก็คือ3นะ3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3ครับตัวรองก็คือ3นะครับ3นะส่วนตัววินนะครับมองเห็นไหมตัววินเนี่ย อยู่ล่างสุดเลย วิน4 5 7 8 9นะครับ4 5 7 8 9 0นะครับประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็มาดูกันทางนี้ มาดูกันนะครับ มาดูกันเอาสีแดงนะครับเด่นนะครับเด่นนะ เด่น3 4 5นี่นะครับ ขอเน้นที่5นะ กับ4นะครับใครชอบก็จัดไปนะครับส่วน3นี่เป็นตัวรองนะครับใครชอบตัวรองก็จัดไปนะครับ3 4 5นี่7 8 9 0 1นะครับขอเน้นที่890นะครับ5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4นะครับส่วน3นะครับตัวรองนะครับ3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3นะครับ ครับ เน้นที่รูดนะรูดนะครับ รูดนะครับเป็นหลักนะส่วนใครชอบวิ่งก็จัดไปนะครับ ครับใครชอบเจาะก็ตรงนี้นะครับเจาะทั้งแถบนะครับเนี่ยทั้งแถบเลยนะ อันนี้วินนะครับวินนะ วินนะครับ เน้นที่รูดนะครับรูดกับวิ่งเป็นหลักนะ รูดกับวิ่งเป็นหลักขอ เป็นที่5แล้วกันนะครับ5กับ4นะครับ นะครับลอง3นะใครชอบก็จัดไปนะครับ ตามนี้เลยนะครับเน้นที่รูดกับวิ่งฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษออกเวลา5 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับตามนี้นะครับ จดเลยนะครับครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงนะครับตามนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ